ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับรถยนต์ ISUZU D-Max นะครับ จุดสำคัญของการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ก็คือ ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เกรด M และ ISUZU Highlander สี่ประตูเกรด M จะมีความสำคัญเกิดขึ้นก็คือให้ออปชั่นเท่ากับ ISUZU Mu X ตัวแพงสุด ISUZU X Series Too Hot to Handle เป็นการเติมช่องว่างทางการตลาดของการใช้รถตรงกลุ่มที่เรียกว่าชอบรถที่แต่งมาจากโรงงาน เอ ดัส ไม่เคยติดตั้งในรถอะไรที่เป็นกล้องหน้า อันนี้คือติดตั้งในกล้องหน้าในรถ Mu X Active ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนในการเล่าเรื่องรถยนต์ ISUZU ที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้ของช่วงปลายปีคศ สองพันยี่สิบห้า ครับ ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับรถยนต์ ISUZU D-Max นะครับ ซึ่งผมก็จะเอ่ยแบบกว้างๆก่อนแล้วเดี๋ยวจะเจาะลงลึกให้ ทีนี้เพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ISUZU D-Max นั้นมีทั้ง สอง ประตู สี่ ประตูนะครับ ISUZU X Series เช่นกันมีทั้ง สอง และก็ สี่ ประตู มีทั้งความสูงมาตรฐานความสูงยกสูงนะครับ และ ISUZU Mu X เป็นรถยนต์แบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง รหัสสั้นๆเขาเรียกว่า พี พี วี Pickup Passenger Vehicle หรือว่ารถยนต์นั่งอเนกประสงค์ รถยนต์ที่เป็นรถขวัญใจผู้ใช้รถชาวไทยมาอย่างยาวนาน เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยปีคศ สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็ก้าวมาสู่เจเนอเรชันที่เรียกว่าเป็นจุดที่ท่านผู้ชมผู้ใช้รถนั้นคือให้การยอมรับอย่างสูง ข้างๆผมนี่ก็คือ ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ก็คือมีความเป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่เข้าที่จะเปลี่ยนการขับจากขับเคลื่อนสองล้อเป็นสี่ล้อนั่นคือขับเคลื่อนสองล้อหลังแล้วก็มีสวิตช์ครับบิดเข้าขับเคลื่อนสี่ล้อ ความเร็วสูงสุดในการเข้าไม่เกิน หนึ่งร้อย วันนี้นั้นเปลี่ยนหน้าตาอย่างที่เห็นครับ ทั้ง ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ และ ISUZU Highlander จะเป็นรถที่ประเภทที่เรียกว่าเป็นรถแบบสไตล์สูง อยากเน้นภาพตรงนี้ครับ Premium Sport Off-Road เมื่อเอา สาม ส่วนมารวมกันครับ ก็อยากจะบอกว่าการออกแบบให้เป็น Multi Layer กันชนหน้าออกแบบใหม่ กระจังหน้าออกแบบใหม่ไฟหน้าเป็นการเล่นโทนแสงแบบใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมลายเส้นสีเงินเงิน จุดต่างๆ ตรงนี้นั้นก็คือเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์นะครับ ว่ารถยนต์คันนี้จะต้องมีความสมบุกสมบาน ดูลุย ดูสูง ดูใหญ่ ดูสปอร์ต ดูแพง จุดสำคัญก็คือว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อนั้น กลุ่มลูกค้าจะมาจากหลากหลายแบบ เป็นรถรุ่นท็อปสุด flagship ของตัว D-Max ในขณะเดียวกันผมก็อยากจะบอกว่าท็อปที่สุดไม่ต้องใช้ขับสี่ ขับเคลื่อนสองล้อ Highlander ก็คือออปชั่นเท่ากัน เพราะฉะนั้น V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ก็จะต้องมองว่ามีชุดเปลี่ยนการขับจากขับสองเป็นขับสี่ ช่วงล่างต้องหนึบ แล้วก็มีความแข็งแรงแน่นหนากว่า การออกแบบทั้งหมดนี้นะครับก็คือมีสีใหม่ Inishmore Grey Opaque นะครับก็คือเป็นสีเทาใหม่ มาเจอกับบุคลิกใหม่ ถ้าเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อต้องใช้โทนสีเทาเข้ม แล้วก็มาตัดกับสีรถยนต์ แล้วก็ชุดแต่งทั้งหมดนั้นจะต้องสอดคล้องกันที่กระจังชุดแต่งรอบๆไฟตัดหมอก พร้อมๆกับโป่งล้อราวหลังคาและอื่นๆ จุดสำคัญของการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ก็คือ ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เกรด M และ ISUZU Highlander สี่ ประตูเกรด M จะมีความสำคัญเกิดขึ้นก็คือให้ออปชันเท่ากับ ISUZU Mu X ตัวแพงสุด รถคันละล้านเจ็ดล้านแปดคันนี้ให้ออปชันเท่ากัน หนึ่ง คือกล้องรอบคัน มีกล้องที่ด้านหน้า มีกล้องที่กระจกมองข้างขวาซ้าย แล้วก็กล้องด้านหลัง เพราะฉะนั้นพอมีกล้องรอบคันเขาเรียกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาเจอกับพวงมาลัยไฟฟ้าครับ มาเจอกับ เอ ดัส กล้องหน้าคู่ เพราะฉะนั้นออปชันที่เป็นความปลอดภัยคือ เอ ดัส ความปลอดภัยขั้นสูงช่วยเหลือผู้ขับขี่นั้นคือมาเต็มที่สุด ทีนี้อยากบอกงี้นะครับว่าอะไรที่ Mu X อาร์ เอส ที่ว่าคันละล้านเจ็ดล้านแปดมีคันนี้มีเท่ากัน ถ้าเป็นภายในบ้างก็คือจะเน้นย้ำความเป็นเบาะ two-tone คอนโซลแผงประตู two-tone การที่เราเห็นความเป็น two-tone ก็คืออยากให้รู้ว่าสมชื่อกับ Premium Sport Off-Road จอกลางขนาดใหญ่ จอตรงนี้ control ตั้งแต่ เอ ดัส control เครื่องเสียง ลำโพงรอบทิศคือ แปด ตัวอยู่บนหลังคา สอง ตัวนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าจอกลางที่เป็นจอคนขับก็คือเชื่อมต่อกับจอกลางที่เป็นชุดเครื่องเล่น เพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้ปฏิบัติการ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อได้หมด พร้อมๆกับควบคุม เอ ดัส ไปในตัว ในขณะเดียวกันครับก็อยากบอกว่าถ้าเป็นชุดขับเคลื่อนสี่ล้อก็ใส่แบบจัดเต็มเช่นกัน แรกสุดครับก็คือว่ายังไม่ต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อ เราไปปุ่มที่เรียกว่า Rough Terrain Mode อันนี้ก็คือมีความเท่ากับ Mu X สี่คูณสี่ เช่นกัน Rough Terrain Mode คือเป็นการเข้าไปควบคุมจังหวะการหมุนของเครื่องยนต์ส่งสู่ล้อ หลายๆครั้งคนขับตกใจก็คือกดคันเร่งเยอะก็คือล้น ปุ่มนี้จะเข้าไปช่วยตรงที่ว่าถ้าเกิดเราตกใจในสถานการณ์ที่เรียกว่าต้องใช้กำลังเครื่องยนต์ แต่เราเร่งเยอะกำลังเครื่องยนต์ก็คือส่งผ่านไม่เยอะเนื่องจากว่า Rough Terrain Mode จะวัดจังหวะของการที่ล้อจับที่พื้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่า Rough Terrain Mode ในขับเคลื่อนสองล้อช่วยไม่ไหวไปใช้ที่ขับ สี่ ก็ได้ครับ ก็เข้า สี่ High ก็ได้ และ Rough Terrain ก็ตามไปที่ตัว สี่ High ด้วยเช่นกัน สุดท้ายครับเขาเรียกว่าเกียร์ slow ก็คือ สี่ แอล สี่ แอล เนี่ยนะครับก็คือเป็นเกียร์ slow ที่เรียกว่าต้องหยุดรถเข้าเกียร์ว่าง แล้วก็บิดเข้าตัว สี่ แอล ในการใช้ สี่ แอล ก็มีขั้นสุดของการลุยก็คือจะมีตัว Electronic Diff Lock ซึ่งนี่คือการเติมเต็มของความเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อให้ครบที่สุด วันนี้นั้นก็อยากจะบอกครับว่า ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พยายามเน้นอย่างมากคือเรื่องของตำแหน่งการตลาดที่เรียกว่าเป็น flagship เป็นรถที่มีอุปกรณ์ความปลอดภัยแบบครบที่สุดเท่าที่มีในประเทศไทย หนึ่ง คัน พร้อมๆกับการอำนวยความสะดวกกับการใช้รถที่เรียกว่าเป็น outdoor lifestyle ที่เรียกว่าครบจริงๆ ISUZU V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ มีแต่เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สี่ เจ เจ สาม Euro ห้า นะครับ กับ ISUZU Highlander สี่ ประตูเกรด M มีทั้งเครื่องยนต์ สามพัน และเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force เป็นทางเลือก Isuzu D-Max นั้นมีรุ่นที่เรียกว่า Cab โฟร์ ก็คือเป็นความสูงมาตรฐานคือ สี่ ประตู มีเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ แปด สปีดมาเป็นทางเลือก ก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ Spark Space สี่ ประตู Highlander แล้วก็ V-Cross มีเกียร์ออโต้ครบทุกรุ่นนะครับ ต่อไปครับก็คือรถยนต์ที่มาเปิดตัวใหม่ครั้งนี้เลยก็คือ ISUZU X Series เป็นรถรุ่นพิเศษผลิตควบคู่กับรุ่นพวกนี้แหละครับ นี่คือรุ่นมาตรฐานรุ่นที่แบบผลิตเป็นปกติ กับรุ่นที่ผลิตเป็นรุ่นพิเศษ ใช้ชื่อว่า ISUZU X Series Too Hot to Handle เป็นการเติมช่องว่างทางการตลาดของการใช้รถตรงกลุ่มที่เรียกว่าชอบรถที่แต่งมาจากโรงงาน หลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราซื้ออุปกรณ์ตกแต่งไปทำประกัน อุปกรณ์ตกแต่งเหล่านั้นไม่ได้ผลิตมาจากโรงงาน เมื่อมีการเคลมประกันประกันก็ต้องมา declare กับเราว่าอะไรเป็นอย่างไร แต่นี่คืออุปกรณ์ตกแต่งมาจากโรงงานประกันภัยรับรองให้ ส่วนที่สองครับวัสดุผลิตจาก เอ บี เอส เพราะฉะนั้นเวลาแตกหักเสียหายซ่อมง่าย ส่วนที่สามคือถ้าอุปกรณ์แตกหักเสียหายเกินซ่อมก็คือมีอะไหล่เป็นมาตรฐานจากศูนย์บริการ ISUZU ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นท่านที่ชอบโทนแดงดำนะครับแล้วก็ลายคาดคู่ที่ด้านหน้าด้านหลัง พร้อมๆกับสปอยเลอร์ด้านหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตด้านท้าย พร้อมๆกับเบาะดำแดง แล้วก็มีโลโก้ X Series ที่เบาะพร้อมๆบุคลิกที่สะท้อนตัวตนว่าแบบเราคือวัยมัน เราชอบ feel แบบ racing ซื้อได้เลยนะครับในความเป็น X Series นั้นแบ่งเป็น สอง แบบ แบบแรกคือความสูงมาตรฐานใช้ชื่อว่า Speed สอง ประตูเรียก Speed ถ้าเป็น สี่ ประตูเรียกว่า Speed Cab โฟร์นะครับ แล้วก็ขยับมาอีกรุ่นนะครับที่สูงขึ้นชื่อว่า Highlander นะครับก็คือ X Series Highlander สอง ประตู แล้วก็มี X Series Highlander ที่เป็น สี่ ประตู ในรุ่นนี้ครับมีเกียร์ออโต้แปด สปีดให้เลือก และทั้งหมดนั้นก็คือใช้แต่เครื่อง สองจุดสอง Max Force ปิดท้ายด้วยการที่ผมจะพูดถึงตัว ISUZU Mu X Mu X นั้นวันนี้เดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าเติมเต็มอุปกรณ์แบบครบที่สุดในราคาที่คุณจับต้องได้ ในความเป็น พี พี วี หรือ Pickup Passenger Vehicle นี่คืออนุพันธ์ของรถ Pickup นะครับ เพราะฉะนั้นรถที่สั้นกว่าคอยสปริงสี่ตัว พร้อมๆกับครั้งนี้ครับออกแบบในส่วนของโช้คอัพใหม่โช้คอัพ สี่ ตัวนี้มีการพัฒนาใหม่ใช้ชื่อว่า Stiff Flex นะครับก็คือมีการออกแบบให้มันหนึบขึ้น และก็ต้องนุ่มนวลขึ้นนั่นคือการที่ต้องไปพัฒนาในส่วนของโช้คอัพด้านหน้าด้านหลังให้ออกแบบมาแล้วทนต่อแรงกระแทก แล้วก็ต้องดูดซับแรงกระแทก พร้อมๆกับยึดเหนี่ยวให้รถคันนี้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำหักหลบสิ่งกีดขวางมีความมั่นคง แต่ในขณะเดียวกันครับต้องทำให้วาล์วน้ำมันนั้นรับน้ำมัน แล้วก็ปล่อยน้ำมันในจังหวะที่พอดี รถก็จะมีความนุ่มนวล Mu X ทุกรุ่นใส่ตามนี้ รถยนต์ พี พี วี ที่ชื่อว่า Mu X ในนี้เนี่ยมีตั้งแต่รุ่น Active Elegant Ultimate และก็ อาร์ เอส อาร์ เอส นี่คือที่สุดของความท็อป Active คือสารตั้งต้น ก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับถ้าเราซื้อ Active เนี่ยเราได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เราได้สีขาวมุก เราได้กระจังสีดำนี่คือสารตั้งต้นที่ทุกคนชอบ แล้วก็เป็นรถที่อยู่ใน Market Share ที่ดีที่สุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา เพราะว่าคือรุ่นที่คุ้มค่าใช้งาน ราคาล้านต้นๆ เอาไปจัดทรงแต่งซิ่งช่วงล่างเนี่ยโหลดด้านหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับก็คือโช้คสปริง Profender ด้านหลังโหลด สอง นิ้วโช้คสปริง Profender รุ่นจูนซีรีส์คืออันนี้มาเต็มหมด ส่วนที่สองครับก็คือเปลี่ยนล้อไปของ Lenso ส่วนที่ สาม ก็คือใส่ยางโยโกฮาม่าแต่เป็นเบอร์เดิมนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ก็คือยางเบอร์ตัวท็อป ถ้าซื้อ Active ล้อ สิบเจ็ด ซื้อ Elegant ล้อ สิบแปด ที่เหลือคือล้อ ยี่สิบ กันหมด ความเป็น Active ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่คือครั้งที่ก้าวมาสู่จุดสำคัญก็คือว่าในกลุ่มเดียวกันที่เป็น พี พี วี หรือว่าตัว Pickup Passenger Vehicle เนี่ยในราคาล้านต้นๆ นี่คือครั้งแรกของการติดตั้ง เอ ดัส กล้องหน้าที่เป็นความปลอดภัยขั้นสูงช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ ดัส ไม่เคยติดตั้งในรถอะไรที่เป็นกล้องหน้า อันนี้คือติดตั้งในกล้องหน้าในรถ Mu X Active แล้วขยับจาก Active ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ชื่อรุ่น Elegant อันนี้คือใส่เรดาร์เพิ่มด้วย มี เอ ดัส ที่กล้องหน้าคู่ แล้วก็มีด้านหลังเป็นเรดาร์ เรดาร์ทำอะไรบ้างอย่างเช่นนะครับ ตัวเตือนจุดอับสายตา เตือนขณะที่ถอยแล้วก็เห็นภาพจากกล้องขึ้นจอแต่บางทีเราไม่ทันระวังครับ มีคนตัดผ่าน มีมอเตอร์ไซค์ตัดผ่านก็คือจะมีเสียงร้อง แต่ไม่ได้มีแค่นั้นครับ เขาใช้คำว่า อาร์ ซี ที เอ แล้วก็ อาร์ ซี ที บี B คือเบรก เมื่อเราถอยแล้วยังเบรก ระยะเบรกมันเหลือไม่พอ รถยนต์เบรกให้ครับ ไม่ใช่แค่มี เอ ดัส เบรกด้านหน้า วันนี้ถอยหลังมีเบรกให้ด้วยเหมือนกัน นั่นคือ blind spot อาร์ ซี ที เอ อาร์ ซี ที บี อยู่ใน Elegant แล้วก็มี เอ ดัส ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจากทาง Active แล้ววันนี้ตัวท็อปสุด Ultimate ก็มีออปชันเท่ากับตัว อาร์ เอส เมื่อก่อนอยากได้พวงมาลัยไฟฟ้าอยากได้กล้องรอบคันก็ไปซื้อ อาร์ เอส แต่หลายๆท่านบอกว่าโอเค ไม่เอาแต่งได้ไหม ก็มี Ultimate เป็นทางเลือกครับ ก็คือได้รถที่แบบสไตล์เรียบร้อย ผู้ใหญ่ใช้ คนวัยกลางคนใช้ แต่ถ้าท่านที่ชอบแบบ X Series ก็คือเฉพาะพิเศษ ชุดแต่ง สปอยเลอร์สเกิร์ตหน้าหลังนะครับ ข้างๆด้วย ล้อดีไซน์พิเศษมาแบบรอบคัน แล้วก็มีความเป็น Accent คือสีเขียว lime green ที่ข้างนอกที่ข้างในรถ แล้วก็ต้องการบุคลิกข้างในเป็นสีดำต้องซื้อ Mu X อาร์ เอส ขอสรุปง่ายๆนะครับว่า ISUZU D-Max ใหม่นั้นก็คืออยากให้เน้นนะครับว่ารุ่นท็อปสุดก็คือเกรด M V-Cross โฟร์ โฟร์ สี่ ประตู เกรด M ISUZU Highlander สี่ ประตู และก็ไล่ไปที่ X Series แล้วก็ Mu X ที่กล่าวไว้ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือจะเป็นจุดที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ช่วงปลายปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ต่อต่อไปอีกหลายๆปีครับ